สวัสดีครับ นะวันนี้เราจะมาแนะนำ เหรียญกาญจนาภิเษก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ นะฮะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะ ราคาตามหน้าเหรียญก็คือ สิบ บาทนะ โรงกษาปณ์ที่ทำก็คือสำนักงานกษาปณ์จังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นโลหะสองสี นะครับสีเงินกับสีทองนะครับเฟือง นะสันขอบนะเป็นเฟืองสลับเรียบ นะ นะเป็นเหรียญที่ระลึกแบบกลมนะ น้ำหนักทั้งหมด แปดจุดห้า กรัมนะเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร นะครับราคาหน้าเหรียญคือ สิบ บาทจำนวนที่ผลิตนั้น นะครับ นะหกสิบเอ็ดล้าน สองแสนเก้าหมื่นเหรียญนะครับซึ่งมีจำนวนมากพอสมควรแต่ถ้าเราหาในท้องตลาดนะก็อาจจะหายากนิดนึงเนื่องจากว่าถูกเก็บ นะสะสม นะ แล้วก็มีการ แลกซื้ออะไรบ้างบางทีนะ ราคาถูกหน่อยก็อาจจะ สองสามร้อยนะหรืออาจจะต่ำกว่าหรืออาจจะสูงกว่าก็แล้วแต่เพราะว่า เหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีถึงสามชนิดนะที่ผลิตที่อิตาลี นะ หรือ นะ เอ่อเป็นเหรียญพิเศษ ที่หายากนะเพราะว่าเป็นการผลิตออกมาแล้วผิดปกติแต่นักสะสมก็ชอบนะครับนะเพราะว่ามันไม่เหมือน นะ เอ่อ เหรียญที่อยู่ในท้องตลาด นะพูดง่ายๆว่ามีความผิดปกติ อาจจะในกระบวนการผลิตหรืออะไรต่างๆนะครับก็เป็นที่นิยมสะสม นะแต่ก็เป็นปีที่ฉลองนะ นะ ครบรอบ ห้าสิบ ปี นะในการครองราชย์ของในหลวงเพราะฉะนั้นควรสะสมเก็บไว้ครับต่อไปหายากนะครับถึงจะมีจำนวนมากแต่ก็จะถูกเก็บ นะไว้ นะ ในบ้าน นะสะสมนะแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆต่างชาติก็เก็บนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ ให้เราเก็บไว้ก่อนก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้เก็บนะครับนะหรือต่อไปราคาก็อาจจะแพงนะในการ สะสมในการหาซื้อขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ